ส่วนทางด้านของพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะก็เปิดเผยถึงกระแสการเล่นเกมโปเกมอนด้วยนะคะว่าจะมีการชี้แจงทำความเข้าใจกับกำลังพลในการดูแลความปลอดภัยสถานที่ที่ได้รับความนิยมขณะนี้ค่ะหากเข้ามาใช้สถานที่ราชการนะคะอย่างเช่นกองบัญชาการหรือสถานีตำรวจเพื่อการเล่นเกมเนื่องจากปกติแล้วเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เปิดรับให้ประชาชนเข้ามาร้องทุกข์แต่หากมีผู้ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็ต้องสอดส่องค่ะส่วนกรณีที่กำลังพลเป็นผู้เล่นเกมเองนะคะหากเล่นในขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็ถือว่าบกพร่องละเลยไม่ยึดระเบียบคำสั่งอย่างเคร่งครัดนะคะโดยเตรียมที่จะสั่งการให้ขึ้นป้ายเตือนใจในพื้นที่เพื่อให้ปฏิบัติด้วยความเหมาะสมด้วยค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะถึงแม้ว่าการเล่นเกมจะไม่ได้บัญญัติว่าเป็นความผิดแต่หากมีการบุกรุกหรือก่อความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือส่งผลให้เกิดอันตรายก็อาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายรวมถึงมองว่าการเล่นเกมจนไม่สนใจสิ่งรอบข้างเป็นผลเสียมากกว่าผลดีค่ะเพราะอาจจะทำให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้จึงฝากให้ผู้เล่นเกมเล่นอย่างมีสตินะคะไม่ให้เกิดลักษณะเป็นการมอมเมาพร้อมทั้งบรรดาผู้ปกครองให้ดูแลบุตรหลานอย่างเหมาะสมค่ะ